สวัสดีครับ ผมตุ้ยแมดทอยนะครับ วันนี้นะ ผมมีของเจ๋งๆ มานำเสนออีกแล้ว นั่นก็คือเจ้ารถบังคับ มินิบิ๊กฟุตนะครับผม ชื่อว่า Strong นะครับผม เป็นสเกลหนึ่งต่อประมาณ ยี่สิบแปด นะครับผม ซึ่งซึ่งคันเขาเล็กมากๆเลย แต่เป็นเล็กพริกขี้หนูนะ เป็นงานสเกลที่สวยงามมากๆนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีโช้คสังเกตดูดีๆนะ เห็นคันเล็กเล็กอย่างนี้นะ เขาจะมีโช้ค แล้วก็มีไฟหน้า แล้วก็มีปุ่มเทอร์โบที่รีโมทด้วยนะครับผม การทำงานสมสสวยมากๆเลย แล้วก็เหมือนของจริงมากๆเลยเนื้องานนะครับ ก็เนี่ยมีมีภายในห้องคนขับด้วยนะ ตัวนี้ภายในห้องคนขับ ก็เดี๋ยวเราจะมามาลองแกะกันที่สำคัญเลยนะ จุดเด่นของคันนี้คือเขาเป็นแบตลิโพเลยนะ ซึ่งในราคาแค่ไม่กี่ร้อยบาทเนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่เคยไม่เคยมีใครให้แบตลิโพเท่าเจ้านี้มาก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกัน ครับผม แล้วก็หลังจากนั้นนะ เราก็จะมาแกะกัน นี่เราแกะกล่องออกมานะ เราก็จะเห็นได้ว่าเป็นกล่องอะคริลิกนะ สวยงามมากๆครับ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นแบบให้ดูต่างๆนะครับ ว่าเขาสามารถมีแบบตัวไหนให้ดูได้อีกนะครับ ผมก็จะเป็นบิ๊กฟุตหลากหลายสีนะครับ แต่ว่าในวันนี้ที่เรามานำเสนอก็จะเป็นตัวเจ้า HAMMER นะครับผม HAMMER สีเหลืองนะครับผมก็เดี๋ยวเราเรามาแกะกันดูนะนี่โอเคกล่องอะคริลิกสวยงามมากครับ วันไหนที่เราไม่ได้เล่นแล้วเนี่ยเราก็เอามาเป็นกล่องเอาไว้โชว์ได้นะครับผมก็นี่ตัวนี้เลยนะครับ เอาไว้โชว์ได้โอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะลองมาเปิดภายในข้างล่างนะครับผมข้างล่างเราก็จะมีตัวรีโมทนะครับผมรีโมทพร้อมกับปุ่ม speed นะ ก็จะมีปุ่ม speed อะไรให้เรียบร้อยเนี่ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปุ่ม speed แล้วก็ปุ่มเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดินหน้าถอยหลังนะครับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตัดออกมาให้ดูนะครับโอเค นี่เปิดออกมาแล้ว นี่ โอ้โหย หล่อจริงเลยครับคันนี้แล้วก็ เราแกะดูภายในนะครับ นี่ก็เป็นตัวล็อกของจอยพวงมาลัยนะครับผม จอยพวงมาลัยก็ ถือว่าทำได้ สวยงามนะครับนี่เราชนยนต์โฉมกันก่อนนะ ข้างในนี้ก็จะมีเป็นอ่า ประมาณว่าเราเสียบชาร์จกับตัวรถได้เลยนะครับผมตัวนี้นะ ตัวนี้ เนี่ยครับสายชาร์จนะครับผมสายชาร์จเขาจะให้มาอยู่ข้างในนี้อยู่แล้วนี่เป็นปุ่มเทอร์โบ ตัวนี้เราก็จะเป็น อ่าเอาไว้ใส่ เอาไว้ใส่เสาวิทยุนะครับ แล้วเราก็ใส่เสาวิทยุเข้าไป แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็จะมาแกะที่ตัวรถ ครับผมแล้วก็หลังจากนี้นะ อ่าแล้วเมื่อเราเปิดมาแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าของตัวรถเนี่ยเขาก็จะมีอ่าเป็นรูสำหรับเสียบชาร์จนะครับผมข้างในนี้เขาจะเป็นแบตลิโพนะ ไซส์ก็กำลังดีครับผมเนี่ยมีมีโช้คนะเห็นไหมครับเนี่ยมีโช้ค ก็ถือว่าวิ่ง น่าน่าจะแบบสนุกมากๆนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตอนนี้เขายังไม่มีแบตนะเดี๋ยวเราต้องแกะเอามาชาร์จก่อนก็คือเราเสียบเอาจากรีโมทตัวนี้ เอาสายจากรีโมทตัวนี้นะนี่ตัวนี้เห็นไหมครับเขาจะมีกั้น สำหรับชาร์จอยู่ ให้เราไปเสียบชาร์จกับตัวนี้ นี่นี่เห็นไหมเสียบชาร์จปั๊บเขาจะขึ้นไฟแดงนะครับผมขึ้นไฟแดงก็ รอแป๊บหนึ่งนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่หรือถ่านเราที่รีโมทด้วยนะถ้าเกิดว่าถ่านรีโมทเราไฟแรงเนี่ยแป๊บเดียวเต็มเลยนะครับ ตัวนี้ ก็เดี๋ยวเราจะได้มายนโฉมกันนะครับระหว่างระหว่างที่ชาร์จอยู่ก็ จะเห็นได้ว่างาน งานผมผมชอบเนื้องานก็ ก็ตรงที่ว่าหนึ่งเนี่ยคือเขาทำมาเป็นโช้คคู่ด้วยนะเห็นไหมตัวเนี้ย งานเขาสวยแล้วก็ตัวกันชนเนี่ยเขาชุบโครเมียมนะครับซึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่รถระดับเนี้ยหนึ่งเขาไม่ได้เขาจะไม่งานละเอียดแบบผมนะเพราะว่าเขาจะไม่ได้ทำมาเป็นอ่าหนึ่งเขาไม่ได้ชุบโครเมียมสองเนี่ยภายในเขาก็ไม่ได้แต่งภายในอะไรให้แบบนี้ แต่ของคันนี้นี่คือเขาให้มาครบหมดเลย ไม่จะเป็นไฟท้ายนะครับผมก็ด้านด้านท้ายนี่ก็ทำมาได้ดีครับเนี่ยระบบโช้ค ระบบโช้คแล้วก็ มาดูอีกฝั่งหนึ่ง สำคัญเลยนะนี่ก็เป็นยาง ยางที่แบบว่าเออเหมือนรถจริงอะ่ะคือไม่ใช่เป็นยางพลาสติกแบบอย่างนั้นนะครับผมว่า ผมมองว่าคุ้มค่ามากๆแล้วก็น่าเล่นนะครับน่าเล่นตัวนี้น่าเล่นจริง หลังจากนั้น พอเราชาร์จแบตเรียบร้อยนะครับ ก็ ลองกดคันเร่งดูนะ นี่โอ้โห มีไฟด้วยอ่ะมีไฟด้วยนี่เดี๋ยวลองถอยหลังดูนะ โอ้ยมีไฟท้ายด้วย สุดยอดมากๆเลยครับ ถือว่าเป็นของเล่นที่ ไซส์เล็กแค่นี้แต่ทำได้ยังไงลองนึกดูดิว่าเขาทำมาหมดเลย นี่ยังไม่พอนะ เราสามารถที่จะ เอ่อเนี่ยมันมีปุ่มตั้งศูนย์ล้อด้วยนะ ให้มันกินซ้ายกินขวาก็ได้นะครับผม เดี๋ยว วันนี้ก็น้องภูมิจะรีวิวนะครับผม จะลองกดดูนะครับผมอย่างเดี๋ยวลองน้องภูมิจะลองกดถอยหลังดูก่อนนะ โอเคนี่ นะครับน้องกดเดินหน้าโอ้โห นี่แรงมากๆครับ แรงจริงๆครับ รุ่นนี้บอกได้เลย confirm เลยครับนี่ เท่าเท่านั้นยังไม่พอนะ มีสองปุ่มนะ ปุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นปุ่มธรรมดานะครับ ปุ่มธรรมดาถ้าเรากดที่ลูกศรนะ ลูกศรปุ่มธรรมดา แต่ถ้าเรากดที่ปุ่มนี้ ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มเทอร์โบครับ กดปั๊บรถมันจะแรงขึ้นอีกสามเท่านะครับ โอเค อ่าลองถอยหลังดูก่อนนะครับ โอเค ครับ ลองวิ่งเข้าหากล้องดูได้เลยนะครับ ลองเลี้ยวดูได้ครับ อ่า โอเค เยี่ยมครับ ถือว่า เร็วนะครับ เห็นคันเล็กๆนี้แบตลิโพนะ แล้วไฟหน้าเขาก็สว่างมากๆเลยนะครับ เนี่ย เนี่ย ไฟหน้าสว่างมาก เนี่ย เนี่ย และสังเกตดูนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราถ้าวิ่งทางตรงนะ เดี๋ยวน้องภูมิจะลองกดปุ่มเทอร์โบให้ดูนะว่า ความแรงเป็นยังไงนะครับ สมมุติว่าวิ่งจากทางตรงนะ อ่า โอเค อ่ะสามสองหนึ่งนี่ อุ้ย โอ้โหย แรงหลุดโค้งเลยนะทีเดียวครับผม ตัวนี้ ไม่ธรรมดาจริงๆครับ อือหือ สุดยอดมากครับ นี่ สมมุติถอยหลังกลับมา ผมชอบชอบอะไร ผมชอบเนื้องานที่เป็นไฟนะ อะไรก็ช่างที่มันติดไฟนี่เวลาเราวิ่งกลางคืนหรือวิ่งในบ้านวิ่งนอกบ้านนี่มัน มันได้ feel feeling มากๆเลยนะครับ ได้อารมณ์มากๆเลยคือมันเหมือนรถจริงอะ่ะ เนี่ยนะครับ และเสียงเสียงก็ไม่ดังด้วยนะ เสียงแบบว่าเวลาเราเล่นเล่นใกล้บ้านใครก็ไม่รบกวนด้วยนะครับผม ก็ ยังไงก็ถือว่าเล่นสนุกมากๆ แบตเตอรี่ที่ชาร์จ นะครับผม เดี๋ยวจะลองวิ่งวิ่งดูอีกทีนะ โอเค เดี๋ยวจะให้กล้องจับอีกทีนะ ดูความไวนะว่า เห็นคันแค่นี้นะ และแถมเป็นบิ๊กฟุตล้อโตๆนะ แต่ความไวไวมากครับ นี่ โอ้โหสุดยอดครับ เนี่ย ถือว่าสุดยอดมากๆครับ ก็ สังเกตดูเล่นง่ายมากๆนะครับ แม้แต่น้องภูมินี่ก็ เพิ่งจับเมื่อกี้เลยนะครับ เพิ่งแกะกล่องแล้วเราก็เพิ่งลองเล่นกันดูเมื่อกี้เลย ก็ถือว่า ไต่ปีนป่ายอะไรได้สบายง่ายมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่าอะไรสามารถเล่นคันนี้ได้สบายมากๆครับ ก็ สีก็สวยด้วยนะครับ เนื้อพลาสติกอะไรเขาทำออกมาดีด้วยนะครับ ยังไงท่านใดที่มองหารถสเกลสวยๆ เอาวิ่งเล่นวิ่งคลายเครียดวิ่งทั่วไปเงี้ยก็ รุ่นนี้นะมินิอ่า buggy เอ่อมินิบิ๊กฟุตหรือจะเรียกว่า MINI HAMMER ก็ได้แล้วแต่แล้วแต่จะเรียกนะครับ ยังไงก็อย่าลืมแล้วกันนะ สุดยอดจริงคันนี้ หลังจากที่เราได้รีวิวไปแล้วนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าความสวยงามได้สวยงามมากๆ แล้วก็วิ่งแรงสะใจสนุกสนานมากๆครับ วันนี้นะครับผมพี่ตุ้ยแมดทอยนะ มีโอกาสดีได้สัมภาษณ์นะครับผมกับเด็กไทยคนแรกนะ เด็กไทยคนแรกที่มีโอกาสได้เป็นเจ้าของเจ้าตัว Strong มินิบิ๊กฟุตคันนี้นะครับผมซึ่งเป็นของนำเข้ามาใหม่เลย เป็นมาเรามาชนอ่ามาโยนโฉมกับเด็กคนไทยคนแรกเลยนะครับผมที่เป็นเจ้าของกัน ตามปั๊มปั๊มได้เวลาเปิดตัวปั๊มปั๊มปั๊มสวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่อชื่อน้องอะไรครับ
น้องภูมิ
น้องภูมินะครับผม น้องภูมิก็อ่าทำไมถึงชอบตัวมินิบิ๊กฟุตครับผม
ดูตุ้ยแมดทอยทุกวัน
โอ้โหคำตอบนี้ใจละลายเลย แล้วก็ดูครบทุกคลิปหรือยังเอ่ย
ครบหมดแล้วครับ
โอ้โห ร้านถ้าเทียบกับร้านพี่ตุ้ยแมดทอยกับร้านที่อื่น ชอบร้านไหนมากที่สุด
ตุ้ยแมดทอย
โอ้โห อย่างนี้เอาใจไปเลยห้าดาวนะครับผม ก็แล้วก็สินค้าถือว่าแรงดีไหมครับผม
แรงดีครับ
อืมน้องน้องดูคลิปพี่ทุกวันเลยไหมครับ
ดูทุกวันครับ
โอ้โห แล้วก็อย่างนี้น้องมาจากโรงเรียนอะไรครับ
พร้อมมิตรพิทยาครับ
โอ้โหครับสำหรับเพื่อนๆที่อ่าหรือว่าน้องๆนะครับผมที่อยู่โรงเรียนอ่าพรหมิตรวิทยานะครับผมก็วันนี้ก็ อย่าลืมนะครับ วันนี้มีเด็กไทยนะครับผมอีกคนนึงนะครับผมที่อยู่โรงเรียนนี้ที่ได้เป็นเจ้าของ เจ้าตัว Strong นะครับผมมินิ บิ๊กฟุตที่ถือว่าโด่งดังแล้วก็ทุกคนจับตามองกันมากเลย ยังไงถ้าเกิดว่าท่านถ้าเกิดว่ามีอยากบอกเพื่อนๆไหมว่าถ้าเกิดว่าอยากได้รถเจ๋งๆแบบนี้ให้ซื้อกับใครครับ
ตุ้ยแมดทอย
โอ้โห แล้วก็ที่อย่าลืมนะครับที่เบอร์เวอร์ไวเว็บอะไรเอ่ย
แมดทอย ดอทคอม
อ่าฮะแล้วก็เบอร์โทร
ศูนย์แปดสี่เจ็ดหกสี่หกสี่ห้าเจ็ด
โอ้โหตบมือให้เลยครับผมสุดยอดมากๆ ก็ยังไงนี่ก็คือความภูมิใจของพี่ตุ้ยแมดทอยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับน้องๆทุกคนก็คุณพ่อคุณแม่นะก็ทำงานหาเงินมา พอเวลาเรามาซื้อของให้เราเนี่ย เราก็พี่ตุ้ยแมดทอยก็อยากให้เก็บรักษาของดีๆนะครับผมก็จะได้มีของดีๆ เล่นกับเราไปตลอดไปนะครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณน้องภูมิมากๆเลยนะครับผมยังไง ขอบคุณนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย ถ้าเกิดว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเท่จากตุ้ยแมดทอยคนนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามเลยนะ กด กด ถ้าพลาดแล้วหาว่าไม่เตือนนะ โอเค ลองยิงยิงกระสุนดูได้นะ กดยิงกระสุนได้นะ โอ้โห นี่ โอ้โห ตอนนี้น้องภูมิยังไม่ได้ใส่กระสุนนะครับ ถ้าเกิดว่าใส่กระสุนเมื่อไหร่ปั๊บก็จะแรงมากๆนะครับ เราก็ต้องหันปืนไปทางอื่นนะครับผม แต่ตอนนี้เราไม่ได้ใส่กระสุนก็ยังไม่เป็นไรนะครับผม ก็ สังเกตดูเล่นง่ายมากๆนะครับผม นี่สังเกตดูนะครับ ไม่ว่าปุ่มอะไรก็ช่างก็จะกดง่ายมากๆนะครับผม อือหือโอ้ย สุดยอด